ห่วย ได้หยังล่ะครู่บ่ามือเนี่ย
ซุปทุเรียนเหรอมือนะ
ซุปทุเรียน
ซุป
ซุปทุเรียนบ่บอสมือเนี่ย
แม่ครับ
ซุปทุเรียนแบบเค็งเค็งเออ
เข่งเข่ง
เออแต่ว่าบอสเค็งบ่มือเนี่ย
โอ้เข่งอยู่ครับ
เค็งแน่อยู่
ครับ
เออ
โอ้
เอา
อู้ได้บ่เนาะ
คือเสี่ยวมาซุปใส่กับอัน ปลาทูเนี่ยครับใส่กับปลาทูใส่งาใส่หอมเนาะบอสเนาะ
ใส่หอม
อืม
ครับ
มาบัด
โอ้
อืม ที่จริงเขาเจ้ากับอันขีดไม่แล้วล่ะเนาะ
แม่นกรีดมาเนี่ยแล้ว
อืม เอาแต่ว่าใส่บ่มือนะ
เอ้าเดียอยู่ดิล่ะคุณ
อู้
ของเทียอยู่ดิล่ะ
ได้ได้จะมีเรื่องพื้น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 ยานเนี่ย
เอา สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ยังบ่เข้าใจว่าซิกคือหยังกะ
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้
อืมกะนี่ล่ะครับซิกกันเนี่ยเออนี่ก็ซิก <laughs> มีดก็ซิกครับ เอา ซุปทุเรียนพี่น้องเอ้ยว่าเป็นหนึ่งเดียวแล้วนี่ก็ได้ โอ้แต่ว่าซิกเป็นซิกเนาะกูบ่าว
โอ้ยสอบจะเลย
<laughs> สอกเก็บไส้บอสบงนึงเนาะ
แม่
เอา นี่มึงนู้นเหรอ
ใส่ถุงมือมา
พูดน้อยๆเนี่ย อืม โอ้จัง มาพี่น้องมา มาหลังจาก ปอกแล้วแล้วบ่ซิก
แม่นเรียบร้อยหมดละแกะเรียบร้อย
อ่า
อันนี้อ่อน
นี่ครับหลังจากแกะมาเออ
ปลาทูบัน
ใส่ปลาทูลงไปก่อน
อืม
แม่นบ่บอด
ครับ
อืมใส่ปลาทูลงไปก่อน
เอาปลาเอาปลาหัวใส่ก่อน
อืม
แล้วเอาเดินใส่ก่อน
อืมเอาอันไหนใส่ก้อนบัดเนี่ยสรุปอ่ะ
เอานี่ก่อน
เอาปลาทูใส่ก้อนแล้วทุเรียนใส่ที่หลัง
มันครับ ครับ
ตำเลยบ่ตำเลย
อืม เอา อืม เป่าคาถามึงก่อนดิก่อนเป่าโอก่อนต่ำอ่ะ
เบิ่งนี่เป่าแหงมันฟุ้งโคกดิ
อืม อืมอย่าเป่าแห้งหลายเตี้ย
เออตำ
อืมเอา อืมอืม
อืม
อันนี้ ตำปลาทูให้ แหลกจักหน่อยก่อน อืม อ่ะบรรยากาศแรงวันอาทิตย์บ่ซิกมื้อนะ
แม่นมันทิด
หยุดยาวสามวันเนาะ
อืม
อืมเอา
อยู่ไหน แตกวะ
แดกกู
อืม เอา เอาละ
เรียบร้อย
ต่อไป
ทุเรียนบ่เนี่ย
ทุเรียนครับ
สีของเรา
เกลือน
อืม
ตำ ตำเลยตำเลย นั่นละ
โอ้จังเป็นจังโคกกะซิก สากกะซิกคนต่ำยังมาซิกอีกเนาะบอสเนาะ
แม่นครับ
เออเอา
อืม
ไปไป หืมโอ้ดูดดีเนี่ยเนาะ ซึบซึบซึบดีปะ เออเอา โอ้ของแท้ตัวนี้บอสนะ มาต่อไปปรุงบซิกบัตนะ
ปรุงปรุงชูรส
เออ
ผงนัว
ผงนัวแบบเนียนๆใส่ลงไปก่อนครับอืมโอ้ย
เออ เฮ้ย คนซอยกันเลย
บอดซอยหอม
ซอยถี่มากเลย
เออเอา
มันซ่ามันซ่า
น้ำปลาแดกเหยาะลงไปอีกหน่อยครับฟักเลยบอดฟักหอมเลย อืมคันเออคันคันซอยสิได้เป็นหลอดจังสินะต้องว่าฟักนี่บอดอ่ะ
ฝากหอม
อืมโอ้พริกกันมันก็เป็นนะฮะ
บ่ พริกแกง
บ่ มันถือน้ำเนาะ
เออ
เอา
พริกเผา
พริกหยอดลงไปอีกหน่อยครับ อืมโอ้ยเอาละบอดเอาละเอาละ อืม
อุ้ย
ห่วยคือบอสถาพรแท้เดี๋ยวมองวังกันเลย
ยังวะ
อืมเอา
โอ
ไป้
ยเอาสักออกออกก่อน
ค้นเอา มาหลังจากใส่งาลงแล้ว
หอมระบาด
หอมใส่อืม
จังที่เป็นซุป โอ้ย
นี่แหละซุปทุเรียนแบบเค็งๆอืมคำว่าแบบเค็งๆนี่มัน
มันต้องเคียงเนี่ย
มัน ต้องกันนี่เล็กน้อยนะ <coughs> มา ซุปทุเรียนแบบเค็งๆพี่น้องมาว่าเป็นเจ้าแรกแล้วล่ะเนาะ
เออ เออ
อืม
กล้ารับประกันเลย
เจ้าแรกแล้วเนี่ย
เออ
อืมเอาบอสเอางาห้อยอีกหน่อยน้อง งาห้อยลงไปอีกหน่อยอืม อืมพอพอโอ้
พอ
ซุปทุเรียน
ซุปทุเรียน
เรียน
แบบ
แบบเคียงเคียง
แบบ แข่ง
เคียงคักบ่บอส
แม่นะครับ
มาแต่กล้องมาเบิ่งใกล้ๆดูพี่ ของแท้บ่ ซุปทุเรียนอืม
เออ
แล้วใกล้ใกล้หน้าผมเลย
อืม
สวัสดีครับบ้านคลอครับ
ว้ายสวัสดีครับตูมตามแบบเคียงเคียงครับ
สวัสดีครับซิกแบบเคียงๆครับ
มามาเบิ่งใกล้ๆดู ซุปทุเรียนว่ามัน หนึ่งเดียวแล้วเหรอเนาะ
เออ
ยังบ่เคยพอเลยดิ
ไอ
เดี๋ยว อืม
เป็นได้
อืมอืม
ได้อยู่บ่
นี่ ไปนี่ไงฮี ฮี
อืม มันมีกินปลาทูเหนือเนาะ
เออ อืม
ปลาทูออกหวาน
อืม
เบิ้งเบิ้งเอ้ยมึงเอ้ย
ๆกินน้ำปลาแดกน้ำ
อืม
ไหน
อืม อืม
ไหน
ว้า
เป็นไง
อันไหนบ่ได้พ่อก็ได้พ่อเนาะ
อืม
พี่น้องที่มาเบิ่งแบบเฮงนี่อันไหนบ่ได้พ่อก็ได้เห็นน่ะนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวก็
เป็นบ่บัดครับ
อืม
โอ้ กูจะใส่หอดแมงนี่ไป เฮ้ อืม อืมครับยังไง เอาอีก หืมหืม
หืม
อืม สุดบ่ มา สุดท้าย ของมันหน่อยหาหมองสุดยอดเลย บอสใส่คำหนึ่งก็ไปแล้วเกินถาดนะนะบอส
ครับ
เฮีย มาเอาบอสที่เหลือของบอสแล้วล่ะ โอ้แต่ว่า ถือว่าสุดอยู่นี่เนาะอืม
อืม แบบว่า